สวัสดีค่ะที่กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกหนึ่งครั้งแล้วนะคะ อ้าว มาสนุกสนานเบิกบานกับทิพย์ก่อนทุกๆครั้งนะคะทิพย์จะชวนเพื่อนๆสนุกสนานเบิกบานเพราะอะไรคะเพราะต้องการให้เพื่อนๆดึงดูดพลังงานดีๆนะคะเรียกความสุขให้กับตัวเองนะคะ เมื่อเรามีพลังงานด้านความสุขเยอะๆไม่ว่าเราจะทำอะไรมันก็ประสบความสำเร็จค่ะ
เป็นหมูในแฟนตัวจริงคืองามแท้ใจอ้ายนี่แหละขอไปนั่งขอไปนั่งน้ำได้บ่
สวัสดีค่ะที่กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกหนึ่งครั้ง อ้าว เราแจกความสุขกันด้วยและเราก็ต้องแบ่งปันด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ไว้ในมันบอกอยากบอกอยากมาแต่อายเป็นโสดมาโดนพอเป็นคนบอกเปิดใจมือนี้จังไดน้องจังไดน้องจังไดน้องแต่ก็ น้อ มีปัญหาบอกค่ะเห็นไอ้สมองอันนั้นดูว่าสมองมันใหญ่ไม่เอาไม่คิดนะคะหนูพยายามหรอกค่ะหนูพยายามจะสวยหนูก็สวยมีหลาย
อ้าวนะอย่านั่งอมทุกข์อมโศกอมเศร้ากันเพราะวันนี้นะคะเราต้องลุกขึ้นมาสร้างชีวิตเรานะคะนะอ้าว
ตัวจริงคืองามแท้ใจอ้ายนี่แหละขอไปนั่งขอไปนั่งน้ำได้บ่
วันนี้นะคะมีอะไรมาฝากกันจะบอกว่าวันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆทำออนไลน์เพราะอะไรเพราะวันนี้อายุเยอะขึ้นแล้วอายุเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วต้องหาอาชีพที่มันเหมาะกับเราค่ะเพราะอะไรอายุเยอะแล้วจะไปแบกไปหาไม่ได้แล้วนะคะต้องหาอาชีพนะคะที่ทำแบบง่ายๆอยู่กับบ้านก็ทำได้อ้าว
เลยทักเข้าไปในข้อความ Messenger อยากรู้จักเธอผู้สาวครับน่ารักแท้
ทำอะไรกันแล้วแต่เราต้องเอาความสุขนำหน้าทุกอย่างนะคะเพราะอะไรเพราะความสุขมันคือประตูนะคะที่จะเปิดความสำเร็จของเราได้แต่ถ้าวันนี้ไม่มีอารมณ์ความสุขเลยนั่งเครียดนั่งเศร้านั่งทุกข์อยู่นะคะ เงินเขาก็ไม่มาหาเราหรอกเพราะอะไรคะเพราะเราเปรียบเสมือนบ้านที่เงินจะมาอยู่ด้วยถ้าวันนี้เราไม่มีความสุขเงินเขาก็ไม่มาเพราะเงินเขาคือพลังงานดีๆเขาคือพลังงานด้านดีถ้าเขาอยากจะมาอยู่กับเราเขาก็ต้องอยากอยู่กับคนที่มีความสุขสนานเบิกบานนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะยิ้มเยอะๆค่ะ อ้าวโอเค เราฟังเพลงเดียวนะคะ เพราะทิปเปิดแบบ non stop นะคะ ถ้าเราไม่หยุดกันเนาะเราจะเปิดกันอีกนานนะคะ <laughs> เราคงจะเต้นกันอีกนาน โอเค ทิปขอปิดสักครู่นะคะ ระบบก็จะช้านิดนึง สวัสดีค่ะ ชื่อทิพย์น้ำทิพย์ราชประสิทธิ์นะคะ วันนี้ทิพย์กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วเนาะ อย่างที่ทิพย์เกริ่นเมื่อกี้นี้นะคะ ว่าวันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆเนี่ยทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ เพราะอะไรคะ แน่นอนที่ทิพย์บอกไปว่าวันนี้อายุเราเยอะขึ้นเรื่อยๆ จะให้หางานที่ต้องแบกต้องหามเนี่ยคงไม่ดีกับเขาเรียกอะไรไม่ดีกับร่างกายเรา <laughs> จริงไหมนะคะทิพย์เป็นใครมาจากไหนนะคะ อดีตสาวโรงงาน 19 ปีนะคะ ก่อนจะผันตัวเองมาเป็นช่างตัดผมชาย ด้วยที่เราเจอสภาวะของโควิดค่ะ ทำให้ทิพย์ต้องเลิกกิจการไปนะคะ แล้วเริ่มมองหา เขาเรียกอะไรไม่ใช่ว่า เลิกกิจการตรงที่ทิพย์เช่าร้านแล้วทิพย์ก็ต้องขนของย้ายกลับมาที่บ้านมาเปิดที่บ้านนะคะ ตอนนี้เราก็เหมือนเราเริ่มต้นใหม่หมดเลย แต่สิ่งที่ทิพย์ ทำก็คือไม่มานั่งเครียดนั่งทุกข์แต่ทิพย์มองต่อว่าทิพย์จะทำอะไรนะคะ จนได้ผันตัวเองมาเข้ามาในโลกออนไลน์ เพราะได้ไปฟังเกี่ยวกับคนที่เขาทำออนไลน์แล้วชีวิตของเขาเนี่ยประสบความสำเร็จ มันเลยทำให้ทิพย์เริ่มมองว่าทำไมวันนี้เราไม่มองอาชีพออนไลน์บ้าง เพราะออนไลน์มันทำแค่บนมือถือไม่ต้องแบกไม่ต้องหามเคลียร์จะเขาเรียกนะเคลียร์อยู่บนหน้าจอ แต่ในขณะที่ทุกๆอาชีพที่ต้องใช้แรงทำ นะเราจะต้องทำงกๆอยู่อย่างนั้น อย่างทิพย์เองที่เป็นช่างตัดผมมันก็ต้องยืนตัดผมอยู่อย่างนั้นถูกไหม บางวันเนาะช่วงเมื่อก่อนนะตอนที่ทิพย์ยังอยู่ร้านที่เดิมอะโดยเฉพาะช่วงหลังโควิด เชื่อไหมตัดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มครึ่งอะไม่ได้นั่งเลย ไม่ได้เข้าห้องน้ำเลย ไม่ได้กินข้าวเลยนะคะ เกือบตายต้องพูดอย่างนี้นะคะ แทบตาย แต่ด้วยอะไรอะคือโอเคมันคืออาชีพของเราเราอยากได้รายได้ มันก็ต้องทนนะคะ แต่ทีนี้พอในวันที่โรคภัยมันเข้ามาร้านก็ต้องปิดเห็นไหมกิจการก็ต้องยกเลิกไป รายได้ก็ไม่มีเนี่ยแหละค่ะมันเลยทำให้เราเนี่ยเริ่มผันตัวเองเข้าในโลกออนไลน์นะคะโลกออนไลน์มันมีข้อดีคือวันนี้ไม่ต้องมีหน้าร้านทำอยู่กับบ้านแบบเนี้ยทิปก็ทำกับบ้านอยู่แบบเนี้ยนะคะออกมาไลฟ์สดออกมาแบ่งปันใช้สื่อโซเชียลช่องต่างๆให้เกิดประโยชน์จากเมื่อก่อนดูหนังฟังเพลงนะดูเรื่องไร้สาระแต่วันนี้ต้องปรับเปลี่ยนเอาสิ่งเหล่านี้มาสร้างมูลค่าให้กับตัวเองวันนี้ทุกคนมีสิทธิ์หมดที่จะลุกขึ้นมาทำออนไลน์ค่ะไม่ใช่แค่คนที่มีความรู้ไม่ใช่แค่คนที่มีเงินอย่างเดียวแล้วตอนนี้นะคะ ทุกคนสามารถใช้สื่อได้หมดเลยเพราะอะไรคะมันสมัครฟรีจริงไหมนะมันสมัครได้ฟรีในช่องทางต่างๆแต่ เราต้องเอาตัวเองอะเข้าไปสร้างตัวตนในสื่อเหล่านั้นคุณเก่งทางไหนคุณไปเลยนะหรือว่าคุณเก่งทุกช่องคุณก็ไปได้ทุกช่องนั่นมันคือช่องทางที่จะสร้างรายได้คือหน้าร้านของคุณนะคะฉะนั้นวันนี้ออนไลน์มันเหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะคนที่เริ่มอายุเยอะขึ้นอย่างที่ทิพย์บอก แต่ว่าพออายุเยอะขึ้น มันก็จะมีปัญหานะคะมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าบางคนน่ะไม่ยอมเปิดใจรับรู้เรียนรู้เกี่ยวกับโลกโซเชียลนะบางคนก็ชอบบอกว่าเอ้ยฉันทำไม่ได้หรอกฉันแก่แล้วนู่นนี่นั่นนะคะแต่วันนี้ที่จะบอกว่ามันอยู่ที่คุณน่ะมองเห็นหรือเปล่าต่างหากวันนี้บางคนนะอายุเกือบ80ค่ะยังพาตัวเองเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับออนไลน์เลยเพราะอะไรคะเพราะเขามองเห็นอะไรบางอย่างในโลกออนไลน์ และที่สำคัญคืออย่างที่ทิพย์บอกมันเหมาะกับคนที่อายุเริ่มเยอะขึ้น ไม่ต้องไปแบกไม่ต้องไปหามแต่เรียนรู้และ คือทำทุกอย่างอ่ะเหมือนเป็นเจ้านายตัวเองอ่ะคือสั่งตัวเองเข้ามาเรียนรู้เปิดใจตัวเองในการเรียนรู้ ถ้าเขาเรียกอะไรอย่างทิพย์วันนี้จะให้ทิพย์กลับไปทำงานไร่เหมือนพ่อกับแม่ทำก็คงไม่ไหวแล้วเนาะแล้วถ้าเกิดบอกอนาคตจะต้องยืนตัดผมไปอีกอะร่างกายก็แย่ค่ะเพราะยืนอยู่ทั้งวันนะคะมันเขาเรียกไงจากที่แบบว่าตัวเองไม่เคยเป็นเส้นเลือดขอดอะมันก็เริ่มเป็นขึ้นมาเพราะอะไรคะเพราะเราเนี่ยยืนนานมากเกินไปนะคะยืนนานมากเกินไปมันเลยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่เรียกอะไรเราอะร่างกายเราอะมันแย่นะมันเป็นตั้งแต่ตอนที่ทิพย์มาทำงานเป็นสาวโรงงานมาด้วยร่างกายมันเริ่มแย่สะสมมาจนอาชีพที่เราเลือกอีกเนาะต้องใช้เหมือนเดิมเลยใช้ทั้งสายตาทั้งร่างกายของเราในการที่จะยืนทำงานอยู่ตลอดเวลานะคะเนาะมันเลยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถคือเราทำให้ทีมต้องเริ่มมองหางานนะว่างานอะไรที่ทำต่อจากนี้ไปได้แล้วทีนี้พอเรามาได้เริ่มเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับออนไลน์มันเลยทำให้ทิพย์รู้ว่าเฮ้ยออนไลน์นี่แหละมันคือสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถอยู่รอดในยุคนี้ได้เพราะยุคนี้มันคือยุคออนไลน์จริงไหมทุกคนเจอโรคภัยทุกคนไม่ไปไหนแหละทุกคนก็คืออยากจะอยู่บ้านและบางคนไม่ออกไปไหนเลยสั่งของกินมาที่บ้านอย่างเดียวแต่บางคนก็ยังไม่ไหวที่จะติดโรคภัยจริงไหมคะเพราะฉะนั้นเนาะ อะไรที่เราเลี่ยงได้เราเลี่ยงแต่ทีเนี้ยโรคภัยมันมาแต่เรายังต้องใช้ชีวิตอยู่จะทำยังไงก็ต้องหาอาชีพที่มันเหมาะไงทิพย์ก็เลยเลือกเกี่ยวกับงานออนไลน์นะเพราะมันทำอยู่กับบ้านได้ทีนี้งานออนไลน์มันมีมากมายหลากหลายค่ะคุณก็ไปเลือกเลยนะคะคุณไปเลือกเลยชอบอันไหนถูกใจอะไรชอบผลิตภัณฑ์ตัวไหนคุณทำไปเลยนะคะแต่วันนี้นะคะที่ทิพย์เลือกทำเนี่ยทิพย์เลือกของแบรนด์คนมักเส้นซึ่งเป็นขนมจีนเส้นแห้งนะคะทำไมถึงเลือกตัวนี้มันมีเหตุผลหลายอย่างเนาะมันมีเหตุผลหลายอย่างแน่นอน1เรื่องของเงินทุนวันนี้ทิพย์เปิดบิล10 ห่อ 280 บาทในการที่จะได้สินค้าเอามาทดลองกินนะคะเอามาทดลองกินว่าสินค้ามันเป็นยังไงเส้นมันนุ่มมันเหนียวแค่ไหน แต่สิ่งที่ทิปได้คือทิปได้คอร์สเรียนรู้เรียนฟรีตลอดชีพสอนให้จับรายได้จากเงิน0 บาท นะคะสอนให้เราจับเงินเนี่ยให้มีรายได้เนี่ยจากเงิน0 บาทด้วยการสอนให้เราเนี่ย pre-order เมื่อก่อนทิปเคยได้ยินนะไอ้ pre-order คืออะไรว่า pre-order คืออะไร pre-order เพราะว่าทิปไม่เคยผ่านงานเกี่ยวกับงานออนไลน์มาเลยแต่คำคำนี้เราเคยได้ยินแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าได้ pre-order แล้วเราจะได้อะไรแล้วเราจะไป pre-order ได้ยังไงในเมื่อคนนั้นเราไม่ได้รู้จักเขาเลยเนี่ยแหละมันคือสิ่งที่แบบว่าเราสงสัยนะเราสงสัยเราเก็บสิ่งนี้มานานจนวันหนึ่งที่เรามาเจอเนี่ยแบรนด์เนี้ยแล้วเราตัดสินใจเข้ามานะ มันเริ่มจากการที่ทิพย์น่ะไปเจอเจ้าของนะไปเจอเจ้าของของแบรนด์นี้เขาออกมาไลฟ์สดเขาออกมาแบ่งปันแล้วทิพย์รู้สึกถูกใจทิพย์รู้สึกถูกใจเฮ้ยชอบจังเลยผู้หญิงคนนี้ฟังเข้าใจง่ายแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย ต้นทุนชีวิตของเขาอะใกล้เคียงกับเราเลยเป็นคนที่ทำงานมาตั้งแต่อายุน้อยๆพอๆกับเราเลยอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เรารู้สึกเฮ้ยเขาเหมือนเราอะมันเหมือนแบบเหมือนคนที่แบบคล้ายกันอะแล้วยิ่งสิ่งที่เขาออกมาแบ่งปันมันถูกใจเราไงมันก็เลยทำให้ทิพย์มาตามดูเขาจนวันหนึ่งที่เขามาเปิดแบรนด์เกี่ยวกับขนมจีนมันเป็นสิ่งที่เขาชอบกินเขาก็เลยมาเปิดตอนแรกไม่ได้สนใจขนมจีนเพราะทิพย์ไม่เคยกินแต่เราเนี่ยอยากได้ เทคนิคการขายจากเขาเพราะเราอยากขายสินค้าเป็น นะอยากขายสินค้าเป็นอยากจะขึ้นมาในโลกออนไลน์บ้างเพราะในโลกออนไลน์มันเป็นรายได้ที่ไร้ขีดจำกัด ในขณะที่ทิพย์ทำงานขยันให้ตายก็ได้แค่วุฒิการศึกษาแต่ในโลกออนไลน์มันอยู่ที่ความขยันแต่ทีนี้เราจะเข้ามา หารายได้ในโลกออนไลน์อ่ะจะได้ยังไงอ่ะเราต้องหาวิชาความรู้ด้วยไงเนี่ยพอทิพย์เปิดบิลเข้ามาทิพย์ก็ได้เข้าไปเรียนรู้เขาสอนหมดเลย pre-order อย่างไรนั่นคือจุดเริ่มต้นที่เพิ่งทำให้ทิพย์รู้ว่าอ๋อไอเนี่ยเหรอมันคือ pre-order ทีนี้การที่จะให้คนที่เขาไม่รู้จักเราอ่ะเขาโอนเงินมาให้เราล่ะนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำเช่นเดียวกันวันนี้ต้องลุกออกมาสร้างตัวตนเห็นไหมเขาสอนหมดเลยตั้งแต่พื้นฐานการแต่งภาพแต่งรูปจนแบบคุณออกมาไลฟ์สดนะปรับความคิด mindset สอนกฎแรงดึงดูดโอ้โหสอนทุกอย่างทิพย์บอกเลยว่า280 บาทโคตรคุ้มนะไม่มีอะไรคุ้มมากไปกว่านี้แล้วนะคะสามารถย้อนเรียนได้ตลอดชีวิตวันนี้ต่อให้คนที่ไม่เคยทำออนไลน์แต่อยากจะสร้างรายได้คุณก็เข้ามาได้ค่ะเปิดบิล10 ห่อคุณก็ได้แบบเดียวกับทิพย์เลยนะคุณก็ได้เข้ามาเรียนเหมือนทิพย์เลยไม่เกี่ยวค่ะว่าคุณจะมาก่อนมาหลังแต่แค่วันนี้คุณคือคนหนึ่งที่อยากจะสร้างรายได้ นะคะอยากจะสร้างรายได้เกี่ยวกับออนไลน์ค่ะเข้ามาเรียนรู้ค่ะนะวันนี้บอกเฮ้ยไม่ได้อยากจะขายขนมจีนคุณไม่ต้องซีเรียสค่ะคุณเข้ามาเรียนรู้เอาวิชาเกี่ยวกับออนไลน์ไปเมื่อคุณเป็นแล้วคุณจะไปขายสินค้าตัวไหนก็ได้นะคุณจะไปขายตัวไหนก็ได้แต่ทำไมทิพย์ถึงเลือกที่จะขายแบรนด์เดียวกับเขาแน่นอนค่ะ เจ้าของแหละทำให้ทิพย์ถูกใจเพราะเขาเป็นผู้ให้จริงๆเขาให้แบบไม่กักเขาให้แบบว่าโอ้โหหมดเปลือก1นั่นคือสิ่งที่ชอบ2ตัวสินค้าค่ะตัวสินค้าเก็บได้นานทำมาจากธรรมชาตินะคะที่เราเห็นสีสวยแบบนี้ ทิพย์เรียกมันว่าขนมจีนแฟนตาซีเนาะมันมีทั้งหมด8สีสีเหลืองจากทำมาจากฟักทองสีแดงหรือชมพูนี้มาจากแตงโมสีม่วงทำมาจากอัญชันกับมะนาวสีฟ้าทำมาจากดอกอัญชันนะคะสีเขียวทำมาจากใบเตยน้ำตาลทำมาจากข้าวกล้องส่วนสีขาวเป็นสีแป้งธรรมชาติเห็นไหมคะมันมาจากธรรมชาติแช่ยังไงสีก็ไม่ตกลวกไปแล้วสีก็ไม่ตก เนี่ยแหละคือแล้วลองกินเส้นมันนุ่มมันเหนียวนั่นคือสิ่งที่เราสัมผัสได้แล้วเนี่ยบรรจุหีบห่อแบบนี้นะคะคุณสามารถแยกปรุงได้เหลือก็เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ต้องทำหมดทีเดียวก็ได้สำหรับคนที่แบบกินไม่ได้จุหรือคุณจะลวกหมดไปแล้วคุณยังสามารถเอาไปแช่ในตู้เย็นแล้วเช้าเอากลับมาลวกใหม่เส้นก็ไม่เละทำได้หลากหลายเมนูมากๆบอกเลยค่ะใครที่ชอบแบบว่า คิดเมนูอาหารนะโอ้โหบอกเลยว่าสนุกมากเพราะสีสันมันสวยให้เด็กกินน่ะคือเด็กก็ชอบบางคนอาจจะเบื่อข้าวอย่างเงี้ยแต่พอเจอสีสันสวยๆเข้าไปโอ้โหเด็กกินข้าวได้เยอะเห็นไหมอันเนี้ยมันคือเด็กกินได้เพราะเนื่องจากว่าเป็นแป้งธรรมดาไม่ใช่แป้งหมักไม่ใช่แป้งดองไม่มีสารกันบูดเลยทำให้อายุการเก็บเนี่ยได้ยาวนานและน้ำหนักมันเบาเมื่อเราเอามาทำการตลาดมันจึงสามารถส่งไปได้ทั่วโลกฟังไม่ผิดค่ะขนมจีนแบบนี้แหละส่งทั่วโลกเพราะอะไรคะไม่มีเครื่องปรุงอะไรที่แบบว่าจะหมดอายุจริงไหมพอมันไม่หมดอายุนะคะมันก็สามารถที่จะเก็บได้ยาวนานแล้วสามารถแบบพอเอามาทำการตลาดอ่ะมันก็ง่าย และที่สำคัญที่ทิพย์เลือกคือเพราะมันคือของกิน เก็บได้ยาวนานไม่พอนะคะมันคือของกินของกินผัดเปลี่ยนหมุนเวียนเร็ว <laughs> ลิ้นพันกันนะลิ้นพันกัน มันปรับเปลี่ยนหมุนเวียนเร็วในขณะที่คนขายอาหารเสริม หรือว่าครีมกว่าจะหมดก็นานที่สำคัญคือมันมีวันหมดอายุที่มันแบบบางอย่างอ่ะเก็บได้แค่ไม่เท่าไหร่จริงไหมพอมันหมดอายุแล้วของก็เสียไปแต่ของกินค่ะมันหมุนเวียนเร็วแล้วมันก็หมดเร็วอย่างตัวทิพย์เองห่อเนี้ยบางคนแบ่งสองรอบแต่ทิพย์รอบเดียว <laughs> เพราะเนื่องจากทิพย์เป็นคนกินจุทิพย์ก็กินเลยรอบเดียวคือจบเห็นไหม10ห่อค่ะ2วัน3วันก็หมดถ้าสำหรับคนที่กินจริงๆหรืออย่างบางคนเอาไปแบบว่าเอาไปเสริมอาชีพเนาะทำขายขนมจีนนะหรือว่าเอาไปแทนเส้นสดเนื่องจากเส้นสดเก็บได้ไม่นาน ไม่อาจจะวัน2วันก็คือเส้นบูดแล้วแต่อันเนี้ยเก็บได้นานเนี่ยแหละทำไมทิปถึงเลือกตัวนี้อย่างที่บอกได้ทั้งความรู้ด้วยได้ทั้งอาชีพสวัสดีค่ะคุณตะวันนะ เนี่ยแหละมันเราคือเราเลือกทำตัวไหนก็ได้เกี่ยวกับออนไลน์อย่างที่ทิปบอกคุณชอบอะไรคุณทำเลยแต่วันนี้ที่ทิปมาแนะนำเนาะทำไมทิปมาแนะนำแบรนด์คนมักเส้นอย่างที่ทิปบอกเนาะเหตุผลที่ทิปบอกไปแล้วที่สำคัญคือคุณเอาง่ายๆอ่ะเหมือนคุณลงทุน280 บาทอ่ะแล้วคุณได้คอร์สเรียนตลอดชีวิตอ่ะเมื่อคุณได้ความรู้แล้วคุณจะไปขายตัวไหนก็ได้ แล้วให้แบบไม่กักอ่ะให้แบบไม่กักบอกทุกเม็ดอย่างเงี้ยแล้วสอนคุณสร้างกำไรจากเงินทุน0 บาทเห็นไหมโดยที่คุณไม่ต้องไปลงทุนอะไรอีกแล้วนอกจาก280 บาทนี้ในขณะที่ใครบางคนขายส้มตำคุณยังลงทุนทุกวันจริงไหม ขายอะไรก็แล้วแต่คุณต้องลงทุนก่อนอยู่แล้วจะเป็นขายเฟอร์นิเจอร์เอ่ยขายอะไรเอ่ยคุณก็ต้องลงทุนเอาของมาลงในร้านหมดอยู่แล้วแต่เนี่ย สอนให้คุณสร้างรายได้จาก0 บาทเลยสอนให้คุณไป pre-order นะคะเขาสอนคุณหมดเลยเห็นไหมเนี่ยแหละมันคือโลกออนไลน์โดยที่วันนี้คุณไม่ต้องใช้เงินทุนสูงๆเลยที่สำคัญ ไม่ต้องแพ็คหีบห่อเองโรงงานจัดส่งให้หมด เรามีหน้าที่หาออเดอร์ส่งยอดอย่างเดียวง่ายไหมคะทีนี้มองรู้หรือยังว่าทำไมทิพย์ถึงเลือกงานออนไลน์ เอามาควบคู่กับงานที่ทำอยู่เพราะวันนี้ไม่ต้องมาส่งเองแล้ว แต่ถ้าบางที่คุณอาจจะต้องแพ็คหีบห่อส่งเองหากล่องเองหาพวกเทปใสกาวเกลืออะไรก็แล้วแต่เยอะแยะไปหมดเลยแต่วันนี้แบรนด์คนมักเส้นเขาจัดส่งให้ทิพย์หมดเลยทิพย์มีหน้าที่ออกมาไลฟ์สดค่ะออกมากระจายให้คนอื่นรู้จักแบรนด์ตัวนี้ค่ะนะรู้จักข้อดีของเขาว่าเขาเป็นอะไรยังไงทิพย์ออกมีหน้าที่แค่นี้ค่ะ ออกมาแค่นำเสนอออกมากระจายให้คนรู้จักแบรนด์มักเส้นแค่นั้นเองส่วนที่เหลือค่ะโรงงานจัดให้หมดเลยนะคะเห็นไหม มันง่ายมากเลยไม่ว่าวันนี้คุณจะทำงานประจำอยู่เป็นข้าราชการเป็นสาวโรงงานนะเป็นสาวออฟฟิศอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณอยากจะสร้างรายได้ที่บอกเลยว่าเนี่ยมันเหมาะมากนะคะแล้วมันเป็นของกินบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยขนมจีนนะไม่ได้ชอบแต่อย่าลืมนะที่บอกไปเมื่อกี้นี้มันดัดแปลงทำได้เยอะแยะมากผัดไทยเอ่ย แทนเส้นมักกะโรนีอะไรกัน เป็นราดหน้าหมี่กรอบก็อร่อยอย่างเงี้ยมันทำได้หลากหลายเมนูมากอยู่ที่ว่าคุณน่ะจะไปดัดแปลงทำอะไร นะกินกับอะไรกินกับแกงก็ได้กินกับแกงก็อร่อยเหมือนเขาเรียกอะไรนะเหมือนคล้ายๆกับ แกงเขียวหวานอ่ะเหมือนแกงเขียวหวานขนมจีนยังไงอย่างนั้นเลยนะคะนะแล้วเส้นมันไม่เละคุณสามารถเอาไปผัดเอาไปดัดแปลงได้เนี่ยค่ะมันถึงแตกต่างจากเส้นสดตรงนี้แล้วเก็บได้ยาวนานเห็นไหมคะเนี่ยค่ะเนี่ยคือข้อดีคุณสมบัติของเขาที่สำคัญคือมีอย.เรียบร้อย ส่งได้ทั่วโลกคนกินเจคนกินมังหรือแม้แต่คนอิสลามก็ทานได้คนที่จะทานไม่ได้คือคนที่แพ้แป้ง <laughs> นะคนแพ้แป้งจะถามว่าเปอร์เซ็นต์น้อยไหมน้อยมากค่ะคนที่แพ้แป้งเพราะทั่วโลกเขาก็กินแป้งกินขนมปังกินข้าวสาลีเพราะฉะนั้นคนทั่วโลกกินได้กินได้ทุกเชื้อชาติศาสนาเห็นไหมคะว่าตลาดมันโคตรกว้างเนื่องจากออนไลน์ที่บอกเมื่อกี้นี้ มันส่งได้ทั่วโลก นั่นหมายความว่าคนทั้งโลกกินได้นอกจากคนแพ้แป้งเห็นไหมคะเนี่ยแหละค่ะคือจุดดีของเขาทำไมทิพย์ถึงเลือกผลิตภัณฑ์ตัวนี้ นะคะ เรียนตลอดชีวิตนะเรียนตลอดชีวิตไม่ต้องแพ็คไม่ต้องหีบต้องห่อตัวสินค้าของเขาเขาก็มีคุณสมบัติเฉพาะของเขาเนี่ยค่ะคือสิ่งที่เราน่ะต้องเลือกถ้าวันนี้เราอยากจะลุกขึ้นมาทำออนไลน์นะคะเราต้องหาตัวที่มันเหมาะกับเรา นะมันต้องหาเหมาะกับเขาเรียกอะไรที่ทำควบคู่กับตัวเองด้วยแต่ถ้าวันนี้คนบางคนทำงานประจำอยู่ทำงานเป็นสาวโรงงานอยู่แล้วมีคนสั่งสินค้าเข้ามาอย่างเงี้ยคุณจะต้องแพ็คหีบห่อเองโหมันดูยุ่งยากมากเลยแต่อันเนี้ยสบาย <laughs> สบายค่ะไม่ว่าวันนี้คุณจะอยู่ตามบ้านนอกคอกนาอยู่กลางไร่กลางทุ่ง คุณก็ทำได้ค่ะเพราะอะไรเพราะคุณไม่ต้องแพ็คหีบห่อเองอย่างที่บอกไงมีคนส่งให้คุณคุณแค่มีหน้าที่หาออเดอร์นะคะแล้วในโลกออนไลน์นะคะ ความรู้บอกไม่มีอ้าวเรามีสอนเห็นไหมเรามีสอนเรามีคนแพ็คสินค้าให้ สบายแล้วเห็นไหม <laughs> นี่แหละค่ะที่ถึงบอกว่าเมื่อเราอายุเยอะขึ้นเนาะเราต้องเลือกมองงานที่จะสามารถที่ทำให้เราเนี่ยผ่อนแรงตัวเอง เมื่อผ่อนแรงตัวเองแล้วเป็นไงคะก็สามารถมีเวลาเป็นของตัวเองและเอาตัวเองเนี่ยไปเที่ยวบ้างไปหาความสุขให้กับตัวเองบ้างแต่ถ้าวันนี้งานที่ยังไม่ใช่งานออนไลน์แน่นอนค่ะเราไปไหนไม่ได้เลยเรายังต้องทำงกๆๆอยู่อย่างนั้นเช่นเดียวกันวันนี้ทิพย์ยืนตัดผม ทำไมทิพย์ถึงมองงานออนไลน์อีกล่ะก็เพราะทิพย์อยากจะมีอิสรภาพทางเวลาไปใช้ชีวิตบ้างถ้าทิพย์ยังยึดอาชีพตัดผมโดยที่ทิพย์ไม่ได้มีลูกจ้าง ยังไงทิพย์ก็ยืนตัดจนแก่ค่ะนะยืนตัดไปจนแก่ ก็ไม่สามารถที่จะมีเวลาเป็นของตัวเองได้ทีเนี้ยวันเนี้ยทิพย์มาเจอโอกาสนี้ทิพย์ก็เลยคว้าไว้ทิพย์ก็เลยแบบว่าเฮ้ยไม่ได้ฉันเจอแล้วโอกาสแบบนี้ โอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยมีหนทางที่จะไปใช้ชีวิตพาพ่อพาแม่แบบไปเที่ยวบ้างทิพย์ก็เลยพาตัวเองเข้ามาเรียนรู้เพราะอะไรคะเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับการกับงานออนไลน์มาก่อนเราขายสินค้าไม่เป็นเนี่ยแหละค่ะมันเลยทำให้ทิพย์พาตัวเองเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่เขาสอน ออกมาหัดออกมาสร้างตัวตนออกมาแบ่งปันเพราะว่าการที่อย่างที่ทิพย์บอกการสร้างตัวตนคือการเอาหน้าตัวเองออกมาให้ชาวบ้านได้รู้ได้เห็นเป็นการโปรโมตตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเนาะวันนี้นะคะถ้าใครนะคะที่กำลังมองหาช่องทางอยู่นะคะทิพย์ขอแนะนำนะทิพย์ขอแนะนำเลยนะคะตัวนี้อย่างที่ทิพย์บอกเนาะ เปิดบิล10ห่อเอง280 บาทแต่สิ่งที่คุณได้มันโคตรคุ้มเพราะบางคนไปซื้อคอร์สราคาเป็นหมื่นคุณยังได้ไม่เท่านี้เลยนะทิพย์บอกก่อนเมื่อคุณได้ความรู้นี้แล้วคุณอยากจะไปขายสินค้าอะไรก็ได้อย่างที่ทิพย์บอกเอาที่คุณเบิกบานแต่วันนี้มันคือช่องทางในการเริ่มต้นที่ทิพย์เอามาแบ่งปันนะคะ280 บาทคุณคงเขาเรียกอะไรมันคงไม่ได้เยอะเยอะจนเกินไปแต่สิ่งที่คุณได้คือคุณจะได้ขนมจีนเนี่ยเอาไปลองกินดูนะคะถ้าถูกใจอยากขายขายเลยแต่ถ้าบอกว่าไม่ถูกใจก็ไม่ต้องขายจริงไหมไม่มีบังคับใครอยู่แล้วแต่สิ่งที่คุณจะได้คือคอร์สเรียนรู้ตลอดชีวิตที่คุณจะมาเรียนเอาเก็บเกี่ยวเนี่ยยังไงก็ได้เจ้าของลงมาสอนเองทุกวันเรามีกลุ่มไลน์อีกกลุ่มไลน์นี้เข้าไปเรียนสดกันทุกวัน สงสัยอะไรไม่เข้าใจอะไรอยากให้เขาแก้อะไรให้ถามเดี๋ยวนั้นได้เลย coaching ฟรีในขณะที่บางคนเรียนครูเรียนโค้ชมาเป็นหมื่นเป็นแสนยังไม่ได้ coaching แบบนี้เลยเพราะฉะนั้นเนาะอันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งอาชีพเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทิพย์อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆสำหรับคนที่อยากจะสร้างรายได้นะคะเนาะวันนี้นะคะ ถ้าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะติดต่อสอบถามทิพย์มาได้นะคะหน้าเฟซทิพย์มีให้แล้วทั้งเบอร์โทรทั้งไลน์นะคะเนาะติดต่อมาได้สอบถามกันได้เพราะทิพย์เชื่อว่ายังมีคนที่ต้องการอยากจะได้รายได้อยากจะสร้างรายได้เพิ่มเปิดช่องทางการไหลเงินอ่ะอีกแน่นอนทิพย์เชื่อว่ายังมีคนแบบทิพย์เนี้ยอีกเยอะแต่บางครั้งแค่ยังไม่เจอนะคะแค่ยังไม่เจอยังหาช่องทางลู่ทางที่จะแบบเริ่มต้นไม่ถูกเพราะฉะนั้นวันนี้ทิพย์เอามาให้คุณแล้วนะทิพย์เอาช่องทางลู่ทางเอามาให้คุณแล้วแล้วว่าเงินแค่280 บาทอะนะแต่สิ่งที่คุณได้ทิพย์บอกเลยว่ามันโคตรคุ้มนะแล้วมันสามารถเรียนยาวนานได้ตลอดชีวิตเอาที่คุณ อยากจะเรียนเลยนะวันนี้เราเอาสิ่งดีๆมาแบ่งปันกันถ้าคุณเห็นโอกาสคุณก็คว้าไปถ้าคุณไม่ต้องการก็ไม่ต้องใส่ใจนะคะโอเคสำหรับวันนี้ทิพย์ไปแล้วนะคะนะอันนี้สิ่งดีที่ทิพย์เอามาแบ่งปันกันขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะไม่ว่าจะเป็นตอนนี้หรือย้อนหลังนะ ทิพย์หวังว่าคลิปนี้มันจะมีประโยชน์และถ้าเกิดใครเห็นว่ามันมีประโยชน์นะคะช่วยทิพย์แชร์ออกไปเพราะการแชร์ของคุณนี้มันอาจจะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณพิสมัยนะเพราะการแชร์ของคุณนะคะคลิปนี้มันอาจจะไป หาเพื่อนคุณญาติคุณ แล้วเขาดูแล้วอ่ะทำให้เขาเนี่ยเริ่มอยากจะศึกษาเกี่ยวกับออนไลน์บ้างก็ได้หรือเขาอาจจะเป็นคนหนึ่งที่อยากจะสร้างรายได้เพิ่มก็ได้มันอาจจะทำให้เขาเนี่ยเริ่มมองเห็นลู่ทางอย่างน้อยว่าเอ้ยวันนี้มันมีที่เรียนนะมันมีสินค้าให้ทดลองใช้นะมันลงทุนไม่เยอะนะเฮ้ยเขาสอนเราแบบให้ pre-order อย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้แบบคนที่ทุนน้อยๆอ่ะ เขาเริ่มมองเห็นลู่ทางในเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนทางรอดของชีวิตอ่ะนะทิพย์เชื่อว่ายังมีคนแบบนี้อีกเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนาะช่วยทิพย์แชร์ออกไปเพราะเรากำลังร่วมแชร์สิ่งดีๆให้กันนะคะโอเคสำหรับวันนี้ทิพย์ไปแล้วนะคะแล้วโอกาสหน้าทิพย์จะกลับมาพบกับเพื่อนๆใหม่นะคะพร้อมสิ่งดีๆแบบนี้นะคะสำหรับคนที่ ชอบจะเรียกอะไรนะทำมาหากินเราต้องพูดคำนี้สำหรับคนทำมาหากินนะคะนะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ทิพย์ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ